กราบนมัสการเจ้าเจ้าวาดค่ะหนูมาปฏิบัติที่นี่ ปีสองห้าหกเจ็ดครั้งนี้เป็นครั้งที่หก ครั้งก่อนเดือนมกราปฏิบัติกลับไปและปฏิบัติได้น้อยลงหนูเป็นคนที่เวลาอยู่บ้านจะปฏิบัติเยอะ แต่ล่าสุดปฏิบัติได้น้อยลงพยายามมีสติระหว่างวันรู้สึกหลงทาง อิริบทย่อยค่ะ เพราะถ้าคุณปฏิบัติเยอะ มันมักสติมันไม่มีอะไรดูแล้วมันก็ซ้ำๆแต่มันจะไปเลยกลายเป็นหนักสมาธิ ดังนั้นอิริบทย่อยมันมีทางทวารหกคุณได้ไอ้นั้นหมด คุณจำหลักไว้อย่างเดียวถ้ามันไม่รบกวน สมาธิหรือ ใจของคุณมากไปคุณก็ไม่ต้องคิดหนอไม่ต้องรู้หนอคุณก็ทำไป คุณก็ศึกษาดับเกิดดับเลยเพราะเกิดดับนี่คุณไม่จำเป็นต้องหยุด แล้วก็กำหนด เพราะเดี๋ยวมันก็ดับเอง นะครับ ไม่รู้หนูเมื่อกี้เจ้า เจ้าจดหมายฉบับเมื่อกี้ฟังเข้าใจป่ะเพราะบางทีมันดับไปเองโดยแทบ ไม่ต้องกำหนดอะไรที่มัน มากมายเลย ผ่านมาผ่านไป เพราะมันไม่ได้เป็นการรบกวนที่สำคัญของเรา ผู้หญิงส่วนใหญ่คุณต้องกำหนดเสียงหนอครับ เพราะคุณได้ยินเสียงแล้วมันเกิดความคิดเยอะ นะครับทั้งภายในภายนอกเสียงตัวคุณเองคิดโน่นคิดนี่มันก็ นะคิดหนอเนี่ยคิดหนอกับเสียงหนอ เยอะครับโยมผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยก็ต้อง รู้หนอใช่ไหมส่วนมากไม่ไม่ค่อยนะมารู้หนอกับคิดหนอเนี่ย รู้หนอคิดหนอแค่นั้นผู้ชายเนี่ยไม่ไม่ค่อยไปคิด เรื่อยเปื่อยมาก แต่ผู้หญิงเรื่อยเปื่อยเยอะ เพราะอะไร เพราะมันมีคำถาม คำถามคุณนั่นแหละทำให้คุณ กระเจิดกระเจิง ดังนั้นคุณต้องกลับมา โยมผู้หญิงต้องได้กลับ ต้องได้กำหนด เผลอก็รู้ว่าเผลอเผลอแล้วก็กลับมาปัจจุบันให้ได้ แล้วพอโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตัดใจ สำคัญสำหรับโยมผู้หญิงก็คือเกิดดับ นะครับถ้าคุณได้รูปนามนี่คุณฉลุยคุณนิ่งเลย รูปนามก็คือไม่มี ไม่มีการวิเคราะห์อะไรแล้ว นะ รูปนามก็คือในทวารหกเห็นเป็นรูปรู้ว่าเห็นเป็นนามตัวรู้เป็นนาม มีสภาวะไม่ว่าจะเป็นความคิดคิดหนอนี่คิดเป็นรูปรู้ว่าคิดเป็นนาม จบแค่นี้มันไม่มีสมมุติบัญญัติต่อยอดไปจากนี้ นี่คือสายดับรูปนามนี่คือสายดับ ไม่มีการวิเคราะห์วิจารณ์อะไรทั้งนั้นแล้วไม่มีวิตกวิจารณ์นะครับ ดังนั้นคุณปฏิบัติเยอะเนี่ยคุณคุณเติมความรู้ตัวนี้หน่อยก็คือปัจจุบันเกิดดับรูปนาม แล้วถ้าเผื่อมันยังติดใจค้างคาใจคุณก็ต้องเติมพระไตรลักษณ์ ปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ แล้วถ้าคุณเก่งเก่งเรื่องธรรมะเรื่องอะไรนี่ คุณก็ต้อง ปฏิจจสมุปบาทเพราะเหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิด วิปัสสนาสอนแนวนี้เลยห้าตัว สายดับนะครับในที่สุดเกิดมาเพื่อจะดับ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะยึด เกิดมาแล้วต้องดับไม่ใช่เกิดมาแล้วยึดคุณอายุยี่สิบมากี่ปีแล้ว เข้ามาสี่สิบแล้วคุณยึดยี่สิบไม่ได้แล้วครับ แต่ความทรงจำในในสมัยคุณยี่สิบมันยังจำได้ แต่มันไม่ใช่ความจริงแล้วเพราะมันเป็นอนัตตาไปแล้ว ห้าข้อเนี่ยสูตรห้าข้อฟังให้ดีหนึ่งปัจจุบัน สองเกิดดับ สามรูปนามสี่พระไตรลักษณ์ ห้าปฏิจจสมุปบาท ห้าตัวนี้ นะสายวิปัสสนาคุณเดินอยู่ห้าตัวเนี่ยคุณทวนให้ได้เลย และพอทวนได้จิตคุณนิ่งคุณสงบแล้วคุณยกระดับเป็นระดับกลางแล้ว นี่ระดับเบื้องต้นนะครับเนี่ย การควบคุมกายควบคุมจิต ไม่ให้มันเป๋มาก เพราะขั้นกลางนี่ คุณจะต้อง พิจารณาอ่า สังโยชน์สิบ นั่นคือคุณสงบแล้วคุณจะต้องสร้างนิสัยเพื่อชาติหน้าคุณจะไม่คิดคำถามว่าจะเกิดในขาคนดีท่าที่ดีไหมคุณจะต้องสร้างนิสัยไปถึงขั้นกลางก็คือสังโยชน์สิบ มีสามข้อครับมันมีทั้งหมดสิบข้อแต่สามข้อนี่จับนิสัยก่อน หนึ่งก็คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส เพื่อที่เราจะละ สักกายทิฏฐิคือความมีตัวตนหยิ่งยโสโอหังข้าพเจ้าเก่ง นะครับเกิดมาข้าพเจ้าเก่งเขาคิดอะไรได้รอบคอบนะเล่นหุ้นเล่นหวยอะไรก็ถูกหมดเดาอะไรก็ใช้ได้หมดชักชักชักหลงตัวเองนะ นี่คือสักกายทิฏฐิเพราะคุณมีตัวตน นะครับข้อนี้คุณจะต้องตัวตนมันก็แค่เป็นอนัตตา ผ่านมาผ่านมายี่สิบเคยยี่สิบเคย เคยโด่งเคยดังเคยมีคนมาห้อมล้อมคนชื่นชมคนอวยพรอะไรเนี่ย คุณก็ยังทำภาพนี้ได้เพราะมันมีความสุข นะครับ แต่พอมันสี่สิบแล้วไม่ไม่ไหวแต่ละทีนี่ก็ลำบากมีแต่คนเถียง มีแต่คนไม่ให้ความร่วมมือมีแต่คนกลั่นแกล้งเนี่ย นะครับ นั่นก็เป็นปัจจุบันตอนนี้เราอย่างนี้แล้วก็ ที่เป็นกุศลนี่เพื่อว่าเอาให้มันปูใจให้ภาพที่เป็นกุศลเนี่ยเราจะได้เออชื่นใจบ้างเราก็มาถึงตรงนี้เราก็ สู้เต็มที่มาถูกทางแล้วเราไม่ได้เบียดเบียนใคร นะครับเราโตมาด้วยความคิดของเรา ล้วนๆเลยนะครับมีมีครูบาอาจารย์พ่อแม่ญาติพี่น้องคนที่ กัลยาณมิตรก็พูดเสริมให้เรามั่งชื่นชมให้กำลังใจเรามั่ง อันนี้จัดอยู่ในผู้มีพระคุณทั้งนั้นนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ผู้ผู้มีพระคุณ คุณโตมาไม่ได้แล้วครับถ้าไม่มีใครให้กำลังใจคุณ นะครับ แม้คุณจะเพียร เหมือนไอ้คนไทยคนที่ไปยืนเต้นบนหลังคารถ ญี่ปุ่นเขาไม่มีนะครับ ไอ้นี่มันเพี้ยนอ่ะ แล้วถอดเสื้อไปเต้น ได้นี่มันทำสองครั้งแล้วไอ้ไอ้ร้านโอมากาเสะครั้งแล้ว สร้างคอนเทนต์ครับถ่ายเพื่อจะฝรั่งก็มีครับ ไอ้พวกนี้มันเพี้ยนพวกพวกนี้คือ เบื่อที่จะทำอะไรอยู่ในกรอบ นะครับอยู่ในกรอบและตัวเองก็ไม่ได้เด่นอะไรไม่ได้มีความเคารพไม่ได้ถูกยกย่องอะไรทำอะไรเพี้ยนๆมั่ง นี่คือพวกพวกโลกโลกอย่างนี้นะครับ ปฏิบัติน้อยครับมือเท้าความคิด พอนะครับ หนูเขาทำคำถามวันนี้ดีๆเยอะเดี๋ยวนี้จึงไม่เทศมากแต่ต้องอารัมภบทตอนต้นก่อนเรื่อง สังคมเศรษฐกิจอะไรพวกนี้คุณจะได้ มองเห็นก่อนแล้วคุณจะได้ไปใช้ชีวิตให้มัน คุณไม่ต้องไป กรองเองคิดเองเออเองมันเสียเวลาครับเดี๋ยวมากรองให้คิดให้แต่คุณจะเอาไปใช้ยังไงก็เรื่องเรื่องของคุณเลยนะครับ